เที่ยวยังไงให้ได้รูป ไปเที่ยวต้องได้รูป แม้กระทั่งไปเที่ยววัดก็ต้องได้รูปนะครับ สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับลุงหมึกดำ วันนี้จะพาไปเที่ยวยังสถานที่ที่ไปเที่ยวแล้วจะต้องได้รูปแน่นอนครับ วันนี้เราจะพาไปเที่ยวที่วัดสวยๆกันนะครับ ที่เที่ยวในจังหวัดกระบี่ ฝากให้ทุกคนได้ไปเช็คอินถ่ายรูปกันนะครับ รับรองจะได้รูปสวยๆแน่นอน วัดที่เราจะมาแนะนำในวันนี้ สวยปัง อลังการล้านสิบมากๆว่าแล้วก็ตามไปเลยครับที่วัดบางโทงหรือวัดมหาธาตุวชิรมงคลจังหวัดกระบี่นะครับ เมื่อจอดรถเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากเก็บภาพบริเวณลานหน้าวัดแล้ว ก็จะเดินผ่านซุ้มประตูกำแพงแก้วเข้ามาในวัดนะครับ ก็จะพบกับเจดีย์ที่ตั้งตระหง่านอย่างสวยสดงดงามนะครับ นั่นก็คือพระมหาธาตุเจดีย์ ที่ได้รับอิทธิพลมาจากมหาเจดีย์พุทธคยานะครับ สถานที่ที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ในเมืองคยารัฐพิหารประเทศอินเดีย ตั้งตระหง่านสูงโดดเด่นอยู่กลางวัดกับความสูง เก้าสิบห้า เมตร ซึ่งถือเป็นเจดีย์ที่มีความสูงที่สุดในภาคใต้ บริเวณโดยรอบองค์พระมหาธาตุเจดีย์มีทางเดินหรือระเบียงราย เป็นทางเดินล้อมรอบองค์เจดีย์ทั้งสี่ด้าน โดยมีพระพุทธรูปต่างๆประดิษฐานอยู่เป็นจำนวนมาก เพื่อให้เหล่าพุทธศาสนิกชนได้สักการะบูชา วัดมหาธาตุวชิรมงคลตั้งอยู่ที่บ้านบางโทง ตำบลนาเหนือ อำเภออ่าวลึก จังหวัดกระบี่ ได้สร้างขึ้นเมื่อตั้งแต่ปี พอศอสองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ในที่ดินบริจาคของนายเปล้าทองสิริ นายมั่นเพ่งกิจ และนายน่วมดำพันธ์ เดิมวัดแห่งนี้ชาวบ้านเรียกขานว่าวัดบางโทง ซึ่งตามชื่อหมู่บ้านที่ตั้ง วัดบางโทงได้รับพระราชทานวิสงคามสีมา เมื่อวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก เขตวิสงคามสีมากว้าง สามสิบ เมตร ยาว เจ็ดสิบ เมตร และได้ทำพิธีผูกพัทธสีมาเมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า ภายในพระมหาธาตุเจดีย์ จะมีพระพุทธรูปเป็นพระประธานองค์ใหญ่ตั้งอยู่ใจกลางโดดเด่นเป็นสง่า ซึ่งเป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของชาวบ้านและนักท่องเที่ยวที่ต่างเดินทางมาแวะเวียน ชมพุทธสถานแห่งนี้ และยังมีภาพจิตรกรรมฝาผนัง อันสวยสดงดงามที่บอกเรื่องราวเกี่ยวกับพุทธประวัติ และตกแต่งด้วยลายกนกลายไทยอันอ่อนช้อย วิจิตรการตานะครับ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เมื่อมีประชาชนและหน่วยงานจาก หลากหลายภาคส่วนในจังหวัดกระบี่ ได้ร่วมกันจัดทำโครงการสร้างพุทธสถานและพระมหาธาตุเจดีย์เฉลิมพระเกียรติ ห้าสิบ พรรษา มหาวชิราลงกรณ์ ขึ้นที่วัดแห่งนี้ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งขณะนั้นดำรงพระราชอิสริยยศ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ในวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา ซึ่งขณะนั้นดำรงพระราชอิสริยยศพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์ เสด็จแทนพระองค์ทรงวางศิลาฤกษ์พระมหาธาตุเจดีย์และทรงเททองหล่อพระพุทธปฏิมาประจำพระชนมวารในโครงการดังกล่าว หลังจากนั้นในวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานนามวัดบางโทงให้ใหม่เป็นวัดมหาธาตุวชิรมงคล พร้อมทั้งให้อัญเชิญพระนามาภิไธยย่อ มวก ขึ้นประดิษฐานที่หน้าบันพระอุโบสถ ขณะที่ พระพุทธปฏิมาประจำพระชนมวารให้ใช้พระนามว่าพระพุทธทักษิณชัยมงคล มาแล้วต้องได้รูปแน่นอนครับ มุมถ่ายรูปมีมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านในหรือด้านนอก ของกำแพงแก้ว ก็มีจุดต่างๆ ให้ถ่ายรูปกันมากมาย ไม่เฉพาะด้านในวิหารแก้วเท่านั้นนะครับ ด้านนอกก็จะมี สิ่งสำคัญต่างๆ ให้สักการะมากมายนะครับ รวมถึงจุด ถ่ายรูปสำคัญสำคัญ มุมสวยๆ ก็เยอะ มากมายทีเดียว สำหรับที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่ ช่างภาพ มาเก็บภาพไม่ว่าจะเป็นแสงเย็นนะครับ หรือว่าจะถ่ายทางช้างเผือกกลางคืน ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจไม่น้อยนะครับ ขอบคุณที่รับชม อย่าลืมกดติดตาม และ กดกริ่งแจ้งเตือนช่องลุงหมึกดำให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ